ครับผมก็การเป็นพรีเซนเตอร์ป๊อปคอนเมเจอร์นะครับในรูปแบบของโปรดักต์แบบโฉมใหม่เนาะก็คือเรียกได้ว่าที่กินง่ายอยู่แล้วกลายเป็นกินง่ายกว่าเดิมคือเราไม่รู้ว่าจะใช้คาว่าอะไรนอกจากว่าตัวเซียนเราเราตัวเซียนเรื่องป๊อปคอนอยู่แล้วใช่ครับก็รู้สึกว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์วัยรุ่นในปัจจุบัน ใช่พวกเราเนี่ยเดินทางบ่อยใช่เวลาน้อยใช่อยากกินแบบพ็อกเก็ตพ็อกเก็ตก็ฉีกซองกินได้เลยคือเมื่อก่อนเนี่ยเวลาต้องบอกว่าเวลาเราไปทัวร์ต่างจังหวัดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเจอแบบเมเจอร์สักหนึ่งที่เนาะเราจะเราจะเข้าแวะแวะไปซื้อป๊อปคอร์นมา1หนึ่งบักเก็ตครับคือมันใหญ่มากสมมติว่าเรารุ่นนั้นทัวร์มาห้าวันไอ้ถังนั้นอะเรากิน5วันเลยห้าวันคือมันอยู่ได้5วันเลยนะครับก็แบ่งกันกินบนรถตู้แต่ว่าตอนนี้ออกมาเป็นแบบซองแล้ว ร,รู้สึกว่าเราเราไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะสกปรกเพราะว่าบักเก็ตอ่ะพออยู่นานอ่ะฝุ่นมันจะลงไปเราไม่รู้ว่าใครหยิบบ้างเออเราไม่รู้ว่ามือใครลงไปบ้างถ,าถ้าเป็นบ้านผมนี่คืออยู่บ้านแล้ออวสั่ง d e เ i อรลลี่เข้ามาอ่าอีเสียค่าส่งไงใช,ใช่ถ้าเป็นแบบนี้คือไม่มีไม่มีค่าส่งละอย่างของผมก็จะไปซื้อ,ไป,อไปซื้อที่เมเจอร์เอกมัยนะครับออไปซื้อป๊อปคอร์นมา กินท mm ี่คอนโดมเปิดหนังแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนี้หน้าบ้านผมร้านสะดวกซื้ออะคือมีป๊อปคอร์นถุงนี้วางอยู่แล้วจริงอ๋ออ๋อนี่เขาวางขายแล้วเหรอเขาวางขายแล้วจริงเหรอใช่รถเนี่ยรถไอ้ข้าวโพดอ๋อเรียกได้ว่าสมน้ําสมเนื้อนะครับครับเรื่องอะไรวะคำถามต่อไปคำถามต่อไปเราเป็นรสชาติอะไรแนะนำให้ผ่านแฟนเลยก็จริงๆเอ่อจริงๆจะตามตามพรีเซนเตอร์ผมจะเรพรีเซนต์คลาสสิกนะครับแต่ว่าส่วนตัวผมกินชีส นะครับอ่ะ่โดยส่วนตัวผมกินชีสแต่ผมพรีเซนต์รถคลาสสิกอ่าโดยส่วนตัวผมกินรถหวานแต่ว่าผมพรีเซนต์รถท็อดปิ้งอ่าเหลืออันเดียวแล้วล่ะสิครับผมส่วนตัวผมชอบกินชีสฮะแล้วก็ราพรีเซนต์ชีสเหมือนกันอ๋อสุดยอดนะครับผมโชว์มีมีหนึ่งอันว่างๆแบบแปลกๆใช่ประมาณนี้ครับผมก็เรียกได้ว่ารสชาติอย่างอย่างผมกินชีสเนาะผมก็แอบแอบกินชีสของเพื่อนนะครับ เออหมายถึงป๊อปคอร์นนะไม่ได้ชี้ของเพื่อนนะครับผมออเก็รสชาติต้องบอกว่าบางคําอร่อยกว่าในโรงบางคําอร่อยเท่าโรงไม่ไม่มีดรอปกว่าในโรงอ่าใช่เพราะว่าเหมือนแบบพอมันไม่ใช่ผงมันคุกไปโดนตรงนั้นน่ะมันโดนไงถุงมันเล็กใช่ถุงมันเล็กมันมันทั่วถึงมันทั่วถึงใช่ครับผมประมาณนี้ครับผมเบื้องหลังการทำโฆษณาอร่อยเป็นยังไงบ้างเบื้องหลังการทำโฆษณาต้องบอกว่าวันนั้นเป็นวันที่เห็นป๊อปคอร์นเยอะที่สุดในชีวิต แล้วก <laughs> <laughs> ็ก <f erv> <eps> er, so so the ินป <c oughs> ๊อปคอร์นเยอะที่สุดในชีวิตด้วยแล้วก็โดนป๊อปคอร์นกระแทกหน้าเยอะที่สุดในชีวิตอ่อก็เติมเต็มความฝันครับก็คือการคือเราดูการ์ตูนมาเนาะสมัยก่อนมันจะมีลูกอมตกจากฟ้าใช่ใช่มันจะมีพวกแบบพอทดอกตกจากฟ้าอันนี้เราเห็นว่าป๊อปคอร์นมันตกจากฟ้าแล้วเราก็อ้าปากงับมันทั้งนั้นไม่รู้ว่ามันสกปรกใช่ทั้งทั้นที่รู้ว่าพี่เขาเพิ่งกวาดเข้าไปยิงใหม่เมื่อกี้ ช่แต่จริงๆแล้วอ่ะโดยโดยหลักการส่วนใหญ่แล้วอ่ะจะเอาของใหม่มายิงแต่มันก็มีบางเทคที่มันเร็วเร็เร็วมันรีบมันรีบแต่ยิงเลยยิงเลยเอาแล้วแล้วผมไม่ตั้งใจผมอ้าปากอ้ามันเข้าปากเออแต่มันคัดไม่ได้ไงเคียวเขาเลยเจีบใช่ไหมเลยใช่ครับเรียกว่าอิ่มไม่กายครับต้องอืดครับไม่อิ่มครับอืดเรียกได้ว่าอืดครับเพราะนั้นท้องอืดครับแล้วตกพื้นแต่ก็อร่อยอะไรนะถึงว่าตกพื้นแต่ว่าก็ ลองไหมล่ะพี่ไม่ได้ทำให้ลดค่ามันสูญเสียใช่ได้เพิ่มเติมมันมีอะไรเพิ่มเข้ามาเฉยๆใช่เรียกว่าคุ้มคุ้มก็กินกันได้ได้อะไรเพิ่มก็คุ้มอยู่แล้วนะฝากผลิตภัณฑ์ฝากผลิตภัณฑ์นะครับก็ขาวางไม้รับอันนี้วันนี้เรามาพรีเพรสเซนเตอร์นี่ B C นี่อ๋ออ๋อนอนโอเคนะครับป๊อปคอร์นนะครับป๊อปคอร์นเมเจอร์นะครับแบบถุงนะครับอร่อยไม่แพ้แบบโรงนะครับบอกเลยว่า เพลินโพดพดนี่เป็นไงมีเรื่องสามรสด้วยนะมีเรื่องสามรสนะครับมีทั้งรสคลาสสิกนะครับมีรสข้าวโพดปิ้งนะครับแล้วก็รสชีสนะครับผมสำหรับใครๆที่หวังว่าจะมีรถอื่นอย่างเช่นผมนะครับก็รอลุ้นกันนะครับว่าเขาจะมีรถอะไรออกมาอีกนะครับผมแต่แน่นอนอยู่แล้วครับทีมอันดาวอยากจะผูกมัดฟีเซนเตอร์นี้นะครับผมครับอ่่าะไรนะครับคอนเสิร์ตที่ผ่านมาคอนเสิร์ตที่ผ่านมาเออเอ่อ ใช้คาว่าเหนื่อยสําหรับพวกเราก็ทําเต็มที่แล้วแล้วก็ไม่มีอะไรที่เสียดายใช่ไม่มีอะไรเสียดายถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็จะทำแบบเดิมจะทําแบบเดิมรหรืออาจจะไม่จัด เพราะว่าเหนื่อยแล้วเกินนะแต่จริงๆผลตอบรับมันก็คุ้มค่าความเหนื่อยมากตลอด1เดือน2เดือนที่เราซุ้มซ้อมแล้วไม่ได้ไปเจอแฟนๆพอเราไปเจอกันที่วันนั้นรู้สึกว่ามันเติมเต็ม2เดือนที่เราหายไปมากๆเลยครับอบคุณทุกคนที่อยู่ในวันนั้นมากๆใช่ครับแล้วก็เป็นแล้วก็เป็นอะไรที่พวกเราทั้งไม่ใช่แค่พวกเราแค่สี่คนนะครับจริงๆทีมงานมีเป็นหนึ่งร้อยร้อยชีวิตเลยนะครับทุกคนเต็มที่กับงานนี้มากๆนะครับเพราะว่าหลังจบงานเนี่ยเราก็ ไล่ดูในโลกโซเชียลนะครับบางบางคนทีมงานบางคนที่ได้ร่วมโปรเจกต์นี้แบบว่าเขาเรียกว่าไกลๆกันนะครับเขา,าก็รู้สึกภูมิใจเหมือนกันที่เห็นผลลัพธ์ออกมาเป็นแบบนี้ผมรู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ขอขอบุณแทนทีมงานเบื้องหลังทุกท่านด้วยนะครับอขอบุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนครับจุดลมต้ตนที่เคยไปเป็นวงเปิดนี่จุดลมต้นตรงนี้นะจุด่มต้ตนที่เราอยู่ตรงนี้นะสิบปีที่แล้วเราอยู่ที่ลานเอเทรียมลานเอเทรียมตรงนี้ สิบปีนี้สิบปีไม่ต้องหวังว่าผมพาออกทะเลไหมผมพาออกอยู่แล้วใช่ใช่สิบสิบปีให้หลังเราก็มาเป็นพิีเซนเตอร์แล้วก็เล่นร้านไอเทียมแล้วก็ได้ร้านไม่อิมแพกอิมแพกเอาได้เล่นอิมแพกด้วยโอเคโก็เห็นแบบวันนี้ลูกค้านั่งอยู่นู่นไงก็อยากจะพูดถึงลูกค้าไงเออเอาพูดเรื่องคอนเสิร์ตใหญ่นิดนึงพูดไปแล้วสิบปีที่ผ่านมาสิบปีที่ผ่านมาคำถามคืออะไรนะพี่ เรื่องตอนที่เคยไปเล่นเป็นมองเปิดตอนนี้เป็นคนเปิดของเธอเองแล้วมีเกียรตาในคอนไหมาอ๋อไม่มีครับไม่มีครับหมายมึงเลยอีกเงี้ยไม่ไม่มีมึงเลยไม่มีตอบไม่มีไม่กอไม่ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีคือจริงแล้วในติ๊กตอกนะไม่ใช่ผมอ๋อใช่ไอเตลงไปแคบที่มุมล่างแป๊บหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาจริงๆก็จิตก็ไม่ได้ร้องไห้อะไรตอนตอนที่เราเล่นบนเวทีไม่มีนะครับจริงๆจรางเป็นเฟกนิวเป็นเฟกนิวในติ๊กตอกเป็นเฟกนิวใช้ AI สร้างขึ้นมาทั้งหมดฮะ เงือเข้าตาไม่ใช่ผมใช่คือไม่ใช่ไม่ใช่เราไปเลยไม่ใช่เราไปเลยจริงๆวันนั้นวันนั้นเราอยู่หาวายก็มีบ้างเรียกได้ว่ามีบ้างนะครับผมแล้วก็มันแบบมันคือตอนนั้นไม่ได้ร้องไห้เพราะว่ารู้สึกว่ามันเรื่องเรื่องอดีตหรือว่าเมื่อก่อนเราเคยมาเปิดไงมันร้องไห้เพราะว่าสิ่งที่เราทุ่มเทมาตลอด 2- อสเดือนอ่ะวันนี้มันมันเป็นผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมแล้วเรารู้สึกว่าเราดีใจดีใจกับอะไรสักอย่างที่ยังยังจับจับไม่ถูกว่าดีใจเรื่องอะไร แต่บนนั้นอะคือมันดีใจจนร้องไห้ไปแล้วครับครับใช่วดีใจได้นแขกรอบหน้าจะมีแบบเป็นราชมังอะไรอัอ่รอบหน้าจะมีไปไหมก็อันนี้เรายังไม่รู้ว่าว่าเราจะได้ไปที่ไหนต่อไปหรือว่าเราจะจัดที่มันเล็กลงหร,หรือว่าจัดที่มันย้ายนน่นนี่นั่นเรายังไม่ได้แผนไว้แต่ว่าสําหรับเรื่องคอนเสิร์ตครั้งต่อไปเราก็ได้เริ่มคุยกันแล้วว่าแบบเออเราอยากจะทํามันในช่วงไหนของชีวิตใช่ครับแล้ว เรามองว่าคอนเสิร์ตใหญ่มันมันจะต้องมีการเก็บเกี่ยวอะไรบางอย่างเพื่อไปฝากไว้ตรงนู้นตอนนี้เราเราเพิ่งปล่อยเออเล็มาทุกมาดทุกจะพูดว่าขี้ทั้งหมดออกไปแล้วก็ก็ไม่ได้ไม่เวอร์เพราะมีไมยวางอยู่เต็มเลยนะก็เรียกว่าต่พูดไปแล้วทั้งหมดของชีวิตเออสิปีที่ผ่านมาอยู่ที่ IMPACT ใช่อีกี่ปี เราไม่รู้เราไม่รู้สิปีเราจะไปรถสบายอสิปีรถเลยแล้วสิปีรถเลยแล้วม่สิบปีอ้าวสิปีพวกพี่จะมาสัมภาษณ์ผมแบบนี้อยู่ประลาดก็ไม่แล้ก็ไม่แล้วนะพี่อาพี่นั่งรถเข็นสิบอีกแค่สิปีพี่กะรถเข็นแล้วครับพี่กะรถเข็นเลยอไม่พี่แรงกับตัวเองอยู่นะนะครับอ่าพี่ฝั่งนี้ชอบอ่อก็อีก2อาทิตย์มีไปสิงคโปร์ครับใช่แล้วก็หลังจากสิงคโปร์มี ฟิลิปปินส์ครับฟิลิปปินส์ก็มีมีไทยแลนด์ไทยแลนด์ใช่ yes yes แล้วก็มีมีแล้วก็ยอดออกไทยแลนด์ a ย่แย่อาทิตย์หน้าไปโคราชอาทิตย์หน้าไปโคราชแบ็คพอร์กเล่นทุกวันเลยแบ็คคอกเล่นทุกวันเลยนะครับอาทิตย์หน้าไปโคราชนะครับเดือนต่อไปเดี๋ยวลงตายขึ้นเนื้อหมดเลยนะครับที่เป็นวัวแล้วพูดถึงโปรเจกต์เพลงที่จะปล่อยใหม่ๆอีกไหมไม่ปล่อยครับตอนนี้ไม่ปล่อยครับผมไม่มีไม่มีครับนอนครับตอนนี้เล่นเกมครับไม่มีครับไม่มี เป็นไงคา,าดหวังคําตอบอะไรครับพวกผมไม่ได้หรอกแฟนๆครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็ใช้เวลากับการเล่นเกมเล่นเกมครับเพราะว่าเราเพิ่งทํางานหนักกันอย่างครึ่งปีเต็มมาแล้วพอจบคอนเสิร์ตเราก็ไปทัวร์ที่ออสเตรเลียนะครับกลับมาเราก็เล่นแป๊บน,นึงเราไปสิงคโปร์อีกนะครับแล้วเดี๋ยวไปฟิลิปปินส์ต่อพี่จะเอาเวลาไหนาจากพ่อผมให้ไปทาเพลงครับมีแต่เวลาวลานเมีเวลาใช้ชีวิตส่วนตัวเวลาชีวิตส่วนตัวตอนนี้ไม่มีครับผม <c oughs> ใช่ส่วนตัวมีแค่เพื่อนสี่คนเนี่ยใช่อยู่กันเองจนเบื่อขี้หน้าแล้วครับผมครับผมสุดท้ายแล้วสุดฝากอะไรฝากก็เลยฝากอยากฝากอะไรฝากได้หมดอ๋อก็ฝากติดตามนะครับป๊อปคอนเมเจอร์นะครับทั้ง3รถนะครับใช่ปะ3รสามรสใช่ครับผม3รถนะครับทั้งคลาสสิกนะครับข้าวโพดปิ้งนะครับแล้วก็ชีสนะครับผม อร่อยแน่นอนนะครับอร่อยแม่แพ้ในโรงแน่นอนนะครับผมใครที่ชื่นชอบการกินป๊อปคอร์นแล้วก็ดูโหนกระแสอย่างเงี้ยครับผมหรือว่าดูหนังดูหนังหรือว่าเปิด Netflix ดูดูหน้าพี่หนุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับทั่วโลกเออเปิดเอามาดูได้นะครับเอามากินเอามากินได้นะใช่ก็ลองเปิดป๊อปคอร์นกินโขนกระแสแล้วก็ดูป๊อปคอร์นดูนะครับก็เรียกว่าฝากพวกเราด้วยในฐานะพรีเซนเตอร์ใช่เพราะว่าเราเนี่ยชีวิตหนึ่งเนี่ยได้เป็นพรีเซนเตอร์ป๊อปคอร์นเนี่ย ไม่ได้บ่อยใช่อาจจะได้ครั้งเดียวในชีวิตใช่เว่าเป็นครั้งเดียวที่ยาวนานอ่าหวังว่าจะยาวนานนะครับผมนี่ดูจากสร้อยผมก็รู้แล้วว่าโลโก้คลเมเจอร์นะนี่ผู้นหางเขาขอซื้อต่อผมยังไม่ขายเลยนะครับพูดไปเรื่อยนะครับอโตูนโต้น ูนฝากผลงานหน่อยฮะครับก็ในเดือนนี้นะครับเราจะมีโปรเจกต์เป็นโคเวอร์เพลง40ปีของแกรมมี่นะครับเป็นเพลงพอารักทำให้คนตาบอดที่มีบอดดี้สแลมนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมครับผมเท่านี้แหละปีนี้ส่วนโปรเจกต์อื่นๆก็ยังไม่มีครับนั้นเลยฮะก็ฝากฝากหลักๆก็ฝากติดตามวงนี่แหละเอานี้จะทำอะไรพูดไปหมดแล้วไม่ต้องพูดไปหมดแล้วใช่ใช่ผมเขาบีบมาให้พูดให้พูดใช่ใช่ครับผมมีอะไรครับ ติดตามวงนะครับได้ทางช่องทางเกมทุกช่องทางใช่ครับถ้าคุณอยู่ในคอมมูนิตี้เกมไหนคุณจอยเข้าไปคุณเจอพวกผมแน่นอนนะครับหรือว่าคุณจะต้องการไปจอยในเพจกลุ่มอุปกรณ์ดนตรีนี่ป็นจะเจอคนนี้อยู่แน่นอนหรือว่าจะอุปกรณ์แฟชั่นราคาแพงใช่ต้องราคาแพงไม่ต้องราคาแพงไม่ต้องราคาแพงคือเดี๋ยวนี้ช่องทางไดายเี็กเรารู้กันอยู่แล้วแต่พูดกี่สื่อกี่สื่อก็บอกติดตามช่องทางทูรี m มนดาวน์เฟซบุ๊กทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับผมเรามา แยกไปเซกเมนต์อื okay. er. ่นด hey ีกว่านะครับผมก็อยู่ในกลุ่มโปเกมอนนะครับผมคุณอยู่ในกลุ่มไหนรถเก่ารถเก่ารถคลาสสิกรถคลาสสิกอ่าคุณอยู่ในกลุ่มไหนกลุ่มไหนอยู่ในกลุ่มไหนโปเกอร์อ่ะไม่กีฬาแล้วกีฬาเป็นเกีฬาบ็อกเกอร์ครับคุณอยู่กับพี่ท็อปอยู่พีท็อปแท็บอ่าอยู่พี่ท็อปแท็บคุณอยู่กลุ่มไหนเอาอวีผมเอาอวีโอวเโอวีโอานโอวีโอวเโอวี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 โอวไม่มีโอวีโอวไม่มีครับไม่ต้องติดตามไม่มีครับไม่มีเดี๋ยวมีเดี๋ยวบอกเองนะครับ มีมีเดี๋ยวเดี๋ยวทักไปบอกเลยนะครับอะไรวะเนี่ยถ้ามีเดี๋ยวเดี๋ยวทักไปบอกแบบในอินบ็อกซ์ทุกคนเลยอจะปล่อยเพลงแล้วนะครับอย่างนี้ครับครับมักรรับครรับครครับ